สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาต้มข้าวแบบสมัยย้อนยุคจักหน่อย สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ ต้มข้าวแบบบ้านเฮาแหม ต้มข้าวตามงานบุญ สมัยอยู่โรงเรียนจั่งซี้แหม ต้มข้าวแบบใส่หมูสับ ใส่เลือดไก่
ตาหน่อยเอิ้นตับเนี่ย
แต่ว่าก็ใส่หมูสับ ต้ม โอ้ ใส่ฮอดกระดูกซี่โครงพร้อม นี่ ใส่เลือดไก่ แต่ว่าตาหน่อย สมัยตะกี้ตาหน่อยเอิ้นแต่ตับ บ่ฮู้เนาะ คิดว่าตับเนาะ ไปกินอาหารกลางวันแหม ขอตับหลายๆ เนี่ยครู ว่าซั่นแหล้ว เดี๋ยวแพรวาเจียวกระเทียมหอมๆ ครับผม ต้มข้าว ซอยผักใส่ผักตังโอ ผักชี นี่ ต้มหอมๆ ครับผม ย้อนวัย ย้อนวัย ย้อนวัย
ย้อนวัย
เดี๋ยวแพรวาเจียวกระเทียม เพิ่นโขลกแล้ว
โขลกแล้วนี่
โขลกกระเทียมแล้ว
ตำ
เดี๋ยวเจียวเอง ผักใบตังโอ
ล้างก่อน
ครับผม เดี๋ยวไปล้าง อันนี้ตาไหม้เด้อครับ คัดออกแล้ว บ่แม่น ที่แรกมันอยู่ในถุง แพรวาเอาไว้ในถุง มันเลยเกิดราพวกนี้
ไปคัดแล้วมันบ่ออก
คัดแล้วบ่ออกก็เลย แต่ว่ามันสะอาดอยู่เด้อครับ คัดออกอย่างดี เดี๋ยวพี่น้องว่า เป็นไอ้นั่น เห็นบ่ ซอยต้นหอม ผักชี ใบตังโอ ใส่หอมๆ ครับพี่น้อง เด็กน้อยก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็แซ่บดี นี่ โอเค เดี๋ยวจั่งไปซดนำกันนะพี่น้องเนาะ ข้าวต้ม เขาเอิ้นข้าวต้มทรงเครื่องบ่พี่น้อง เห็นไหม หอม ข้าวต้มแบบบ้านๆ เรานี่แหละ ข้าวต้มหมูสับเนาะ ส่วนมากงานที่เขาเจ้ามักเฮ็ดก็คือ งาน
บุญบวชบุญนี่แหละ ไปพี่น้องไปช่วยกัน
ผู้ใดอยากไปกินข้าวต้มก็ไปได้
งานศพ งานศพนี่ต้องมีตลอดแหละ
ครับ สดร้อนๆ เนาะ แค่ว่าเจียวกระเทียมหอมๆ พี่น้อง ผัก บีบมะนาวใส่ผู้ใดมักปรุงรสก็ได้ครับผม ใส่บักพริกใส่อันนี้ครับผมนะ อุ้ยมีกระดูกหมูความ ตักไปลุงใดสด แล้ว นะ
ข้าวอัน หุงแหมพี่น้องมันเหลือ
ข้าวหุงมันเหลือเขาบ่ได้เอาข้าวสาร ถ้าข้าวสารมันก็สิ
ก็เลย
ผู้ยุ่ยพุ่นแล้วนะแม่
จ้า ส่ำนี้ข้อยก็เลยเสียดายแหม
เอา ให้กินนำกันครับ
มาจ้า
มันเหี่ยบ่แม่
บ่จ้า มันลุม มาเด้อพี่น้องจ้า
มาเด้อพี่น้องทุกคน
กระเทียมเจียว เจียวเอง
เจียวเองอร่อยเองไม่ต้องเกรงใจใคร ต้มแบบสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง ใส่เลือด ตาหน่อยมักเอิ้นว่าตับ ทั้งที่จริงเพิ่งฮู้ตอนใหญ่นี่นะว่ามันคือเลือด กะ เสียวไว้ป้อนเล็กน้อยนำ
แม่นเดี๋ยว
อยากบ่ให้ อยากบ่กินแล้ว
เออบ่กินบ่กินบ่กินลูก
บ่กินกับบ่กิน
บ่ป้อนดอก
มา
มาค่ะ บ่ทันได้อาบน้ำเพชรก็ได้ล้างแต่หน้า
สวัสดีเด้อครับพี่น้องมา นี่โรยผักลงไปครับ กระเทียมเจียวครับ
เออพ่อจ๋ามานั่งข้างพี่พ่อ
ครับ ไว้พ่อนั่งกับบ่เป็นหยังครับ
พ่อก็ย้ายหนี
พ่อกันง่ายนี้ก็ได้ครับ ปรุงรส แต่ว่า ตามธรรมดา รสชาติที่เพิ่นเฮ็ดแล้วมันก็โอเคแล้วนะแต่ว่า เพื่อความแซ่บความนัว บีบมะนาว
ครับ
บีบมะนาวนิดหน่อยแล้วเติมอะไร จะเติมน้ำตาลก็ได้นะเติม น้ำตาลปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ปรุงเหมือนลาบก็ได้ใส่ข้าวคั่วใส่อะไรก็แล้วแต่ จะกินนะ แต่เราก็ใส่แค่2อย่างพอไม่ใส่น้ำตาล ใครจะใส่ข้าวคั่วก็ใส่ไปเลย ผู้ใดสิใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่ได้ยินเสียงกะ กำลังติดต่อบริษัท ไม่อยู่เด้อพี่น้องเด้อรอสักครู่ ขอโทษขออภัยนำ ตอนนี้ก็เว้าเสียงดังๆเอา
กินสดแล้ว
แซ่บแต่ว่าแซ่บ
กินสดแล้ว
ข้าวต้มนี่แซ่บอีหลี
แซ่บ แห้งกินหนาหนาวแห้งแซ่บ
ให้กินงานศพแห้งแซ่บ เห็นมันบ่ดีได้ไหม
เห็นบ่
ของฟรี
งานพระเยซู ลืมลำลืมลำลืมลำ
ผู้ใดอยากกินก็จังมากินงาน <laughs> งานข่อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวเมียข่อยจะเฮ็ดให้แซ่บๆ
มีเวลาเฮ็ดดอก
ฮะ
ยังหยังอยู่นี่แค่เครื่องบิน
เครื่องบินสิมาหยังหน้าแล้ง
สำรวจไฟป่า
หือ
สำรวจไฟป่า
สำรวจไฟป่าหยัง เครื่องบินดีๆตัว สำรวจหยัง สำรวจคนกลับบ้านบ่ เขาบ่ได้กลับบ้านดอก มีเงินค่ารถ เขาเจ้าให้นั่งรถฟรีมาด้วย
บ่
พวกเขาเจ้าที่เขาเจ้า
รถไฟฟรีบ่
บ่แล้ว เหมา เขาเจ้าเหมารถบัสให้เลย เดินทางกลับมา ผู้ใดอยากมาบ้าน เขาเจ้าใจดีเนาะ
ไปขึ้นอยู่ไสล่ะ
ขึ้นอยู่หมอชิตนั่นแหละ ก็ยังผู้ใด
โอ้ คือพ่อใหญ่จอนนี่
ต้องเตะ ต้องเตะก็เหมารถเมี่ยง ข่อยได้เมืองละ
ข้อยเห็นแต่พ่อใหญ่จอนนี่แล้วว่าเหมารถ ได้บุญหลายเด้ แต่ว่าต้องคนบ่มีเงินอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ จังมา
ผู้ใดอยากกลับบ้านไหม
ให้เพิ่นได้มาบ้านนำ ผู้ใดมีรถก็มารถเจ้าของ
บัดนี้ละมันสิยาก
เป็นหยัง
ตอนกลับนี่ติมันสิยาก <laughs> เขาเจ้าเหมาแต่ค่ามาเนาะ
เด้
ค่ากลับนี่ติสิได้ขายข้าวแม่ เจ้าว่าคือข่อยบ่
เพิ่นบุญ เพิ่นมีน้ำใจเนี่ย เพิ่นเฮ็ดบุญ
ก็เพิ่นก็ได้บุญละ เพิ่นอยากให้พี่น้องมา ไปเว้านี่ ฐานะที่ความ ขากลับแหม
เออ
ขากลับเพิ่นสิเอาเงินใส่เรากลับ <laughs> ก็ต้อง ยืมทั้งบ้านยืมเขาแม่ไปขาย
บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับไปหรอกครับ อันนั้นเนาะ
ลงนาพอดี
เอาบุญบั้งไฟก่อน เล่นบั้งไฟก่อนถ้าได้เงินยังกลับไป
คนอยากกลับเพิ่นก็อยากกลับอีหลีเด้แต่เพิ่นบ่มีเงิน คือเฮานี่แหละ เฮาอยากไป เห็นทะโลกทะเลเฮาก็บ่มีเงินเฮาก็บ่ได้ไป เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นอยากมาบ้านเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็อดเอา
คือเฮาจังซี่แหละเนาะเฮาอยู่บ้านเฮาก็อยากไปกรุงเทพแม่นบ่ ไปเที่ยว แล้วคนก็ไปเที่ยวอีหลี
โอ้ย
บ่แม่นไปหาเงินเด้ไปเที่ยว ไปเป็น10 ปีก็ <laughs> มีเงิน
ผัวข้อยว่าเจ้าอยากไปทะเลติเฒ่าฮะ นี่อยากไปทะเลว่าเฮาย้ายบ้านไปอยู่พุ่นซั่น
บ่ หมายว่า ขี่รถเอาไป
อืม เดือนหนึ่งจักเดือนก็สร้างมัน
เออ
ค่ำไสก็นอนหันแหมบ่ต้องฟ้าว15 มื้อนี่สิบ่ฮอดอยู่บ่
อืม ไปกับไปนั่นไป จังหวัดตราด แล้วไปจักมื้อ แล้วอยู่ออกจากอุบลบ่ หรือไส
อืมอ๋อมีคนช่วยเรา
มีคนพาเราไปบ่
อืม เฮาบ่ได้เฮาบ่เอามีคนช่วยแหมเฮาไปแบบ ไปนอน ทำไสก็กางเต็นท์นะ
ไปเรื่อยๆ ยู่ไปบนรถ
หือ
ยู่ไปบ่ <laughs> น้ำมันบ่มี นอนในรถเอาเดียว
สมมุติมีทุนไว้เติมน้ำมันน่ะ
เป็นจะไปเด้อ
แต่บ่มี ทุนกินเนี่ย เฮาก็หา
เอาเก่าเตาแก๊สอิหยังเขาเอาเข่าไป
นั่นล่ะ นั่นล่ะข้อยก็ว่าซั่นล่ะ
หุงเอา
ความหมายของข้อยน่ะ มีแต่ทุนเติมน้ำมันน่ะแต่ว่าทุนกินบ่มีเฮาก็เอาของเฮา ไปแต่บ้านข้าวเฮาก็
เอา
ข้าวสารเฮาก็เอาไปแต่บ้านอืม
สีไปอ่ะ เห็นบ่ล่ะ
อืม
เขากับไปแวะ
หาเก็บตะวัน
เออเขาออกไปนี่โคราชแม่นบ่ล่ะ บ้านไผ่เขาก็แวะ
นอนบ้านไผ่
ครับ เออหาพี่น้อง
<laughs> มีพี่น้องอยู่หั่นบ่
FC นำทางแล้ว
เป็น
กินข้าวเฮียนเพิ่น เพิ่นแหล้วเว้าไปติ ตามเราข่อยกล้าไปเนาะ แล้วความฝันว่าสิพาลูกพาเมียไป สัญจรเคิ้นว่าสัญจรยังไง มันเป็นทั่วหน้าผาเด้อ ไปม่วนเหรอ
เดี๋ยว มีพี่น้องทางสารคาม
เด้อ
เพิ่นว่า พาไปทางนั้น ไปแวะกินข้าวเฮียนเพิ่นเพิ่นว่า เฮาก็บ่กล้าแวะแล้วเนาะ เกรงใจเพิ่นคือกัน คนเฮาต้องมีความเกรงใจ บ่แม่นเพิ่นบอก มากินข้าวเฮียนข้อยเด้อฟ้าวไปน่ะบ่แม่นเด้แม่นบ่ เมื่อหยังอีกแล้ว มือดีดี คิดเด้น่ะ
คิดอยากไป มีหลังคาเนาะ
เออไปล้างมือก่อน
ไปแบบรถเล่นะแม่เนาะมีหลังคาเนาะ คือยังเรื่องนั่นบ่แม่
นี่เห็นแต่นี่อันนั้นก็หาย
คือยังเรื่องนั่นบ่
ยังหยังพอ
เฮ้ยยังไม่ว่าดูจักเรื่อง เซียนลังเห็นไหมไปทะเล
เช่นลังใส่น่ะ
ที่เขาไปทะเลไหม ที่ บิวบองตาบอดเห็นไหม
จัก
เอารถตู้วัดไปนะ
ข้อยบ่รู้จัก
ยืมเงินลูกพ่อไปบ่หรือจั่งใด
ติ
เอารถตู้วัดไป
ได้ไปบ่เนี่ย
เลยไปฮอดทะเลเลย
ติ เจ้าไปยืมรถตู้วัดไสล่ะรถวัดเฮาบ่มีรถ
มีรถเก๋งอยู่นะหลวงปู่
บ่ข้อยบ่กล้าขี่ดอก
แกก็มัน
ย้านไปบ่ฮอดสิ <laughs> แอร์เลาก็บ่มี ไปพี่น้องไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเว้า เนาะหัวม่วนไปซะละเนาะพี่น้องอย่าถืออย่าสาครอบครัวเฮาเด้อ คันถือกะ
ถือรถ
แบกไว้ก็หนักเด้ อย่าถืออย่าสา เว้ากันไปตามประสาซะละ
ถือรถ
ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า